กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่ผ่านมาเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะโอ้ยพระอาจารย์ไร้นามครับผม77มาเข่งๆเลยครับผมท่านผู้ชม เป็นคลิปแรกที่พอเที่ยงได้มาฝากพี่ตอนน้องเข้าเต็มๆเข้าจังๆครับผมงวดนี้แอดมินของเราไปติดตามอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมพอโทรประสานกันกับพระอาจารย์ไร้นามเพิ่นว่ามาเลยได้แล้วเลขได้แล้วว่าสั่นมาโลดมาเอาโลดมั่นใจ ปล่อยไปแล้วบ่มีปล่อยอีกซ้ำแน่นอนก็นอกจากวันสิเปลี่ยนแปลงภายในมือเดียวเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่ามั่นใจของเพิ่น เลข3ตัวเข่งๆชัดๆจ๊ะๆเลยครับผมท่านผู้ชม แบบว่าบ่มี2ตัวเด้3ตัวอย่างเดียวเม็ดเดียวเลยครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับผมเนาะก่อนท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ แอดมินของเฮาฟังจังหวัดศรีสะเกษก็คือช่อง บ่าวทีหนุ่มอีสานใต้เนาะครับผมเนาะจะพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันให้พี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel ด้วย นะครับ
ได้รับปากโยมแล้วเห็นโยม โทรมาก็สิว่าจังใดก็เนาะ
ครับ
รับปากว่าเอ้ามาก็มาซั่นตัวคันมาก็ตัดสินใจให้
ครับ
คันแม่นว่าบ่มาก็สิบ่ทันได้ให้เด้แต่มาก็เป็นจังซั่นแม่นคันได้ว่าคือคำใดก็คือคำนั้น
แม่นบ่ เพราะว่ามื้อนี้วันที่
คันว่ามาแล้วก็ต้องรับ
5บ่
จริงๆนี่สิบ่เคยให้เลขไว้ปานใดดอก
อืม
แต่ว่าโยมเพิ่นมาแล้วก็บ่อยากให้เสียเที่ยวจังซี่นะ
ครับผม
บ่ให้เสียเที่ยว ถือบ่ถือก็ว่าจังนึงกันไปเอกเพราะว่าของมันบ่มีหากเนาะ
ครับ ของพระอาจารย์นี่ มีโค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายนะแต่มาบ่ทันได้ว่าได้โยมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อแต่ว่าจริงๆสิบ่เคยให้หลาย
ครับ เพราะว่ายังงวดที่แล้วนี่ให้ทีเดียวจบเลย
เทื่อเดียวจบแต่มาเป็นคนนี่จังได๋ล่ะคันให้ไปแล้วคือ เว้าหนึ่งก็บ่มีสองกันดอกง่ายๆเป็นคนแบบนั้น
ครับ
กันว่าตัวใดก็คือตัวนั้นจบไปเลย
ครับผม
นอกจากสิว่าในมื้อนั้นมันสิมีเปลี่ยนแปลงอีกบ่คือบ่เปลี่ยนแปลงล่ะคือให้ไปแล้วสิบ่ดึงคืน
ครับผม
ถือก็คือถือ
ถือก็ถือ
บ่ถือก็คือบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
แม่นครับ
กันเฮาเพราะว่ามันก็บ่เสียหลายเพราะว่ามันก็บ่แม่นเลขหลายโต
ครับ
ครับ
เลขตัวเดียวนี่ห้วย สำใดสำหนึ่ง
บ่เข้าง่ายเลยเนาะครับ ว่าเลข
เอา100โตให้ไปโตเดียว
ให้ตัวเดียว
อาตมา
สองโต
ก็ยังคิดว่า77นี่มันก็บ่เคยออกดอนนี่เนาะ
ครับ
มันก็ยังออกกันบ่
บ่มีหยังแน่นอนอีหลี
แม่นแต่ว่าคันเว้าในทางเรือเพิ่นก็ถือหลายอยู่กันว่าทางบ่เคยอยู่นี่เพิ่นก็โทรมา
ครับ
ก็พาไปซื้อลอตเตอรี่บนพญานาคน่ะก็ผู้ถือก็ถือเด้
อืม
ผู้บ่ใดก็757บ่มีก็577ก็เอาไปตัว ผู้นี้ก็ได้แบบนั้น
ครับผม
ก็ถือว่าดวงก็มีบางคน
ผู้ลางคนนี่ผู้เพิ่นมีโชคมีดวงทางนี้
แม่น
เบิ่งคลิปแรกเพิ่นซื้อเลยเด้
แม่น
เพราะเลขมันบ่หลายโตนะครับ77ก็บ่ต้องกลับเด้เนาะพระอาจารย์
บ่ต้องลงทุนหลาย
ครับผม
คืออาตมานี่คือกันนะโยมคันเฮ็ดหยังนี่เอาใหญ่ตัว
เอาใหญ่
คันใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาเพิ่นว่า
โอ้ ครับ
บางอาตมาสิมานี่ก็บ่แม่นว่าคุยเนาะ ถึกแสนกว่าปานใด
อืม
บางอาตมาสิมาอยู่พี่
ครับโอ้ลมมาเลยวะ
ถึงมันเป็นถือเลขเล่าดอก
อ๋อ
ที่มาออก743ตอนนั้น
ครับ
เฮ็ดเอาเจ้าของไปเท่าใดนั่น108,000กว่าบาท
อืม โอ้
จังได้กลับมาอยู่พี่
ครับ อืม
มือนั่นก็ออกเหล็กแล้วเด้
ออกทั้งลาวคือกัน
นี่เลขเล่าที่ว่าอาตมาโทรไปให้โยมเนี่ยอาตมาบ่ได้บอกหา4เด้อนั่นบอก 640แต่ว่าไปบอกทางบุรีรัมย์เอาเพิ่มหา4ตัวนึงแล้วออกหา 4 หา4บน
57 ครับ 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 แม่น
มาคิดเบิ่งแล้วโอ้ปากโอ้เนาะมาบอกจังซี่นะเป็นหยังก็ยังบ่ให้เพิ่น
เอาพระอาจารย์
มันเป็นคนที่ว่าอยากให้ตัวเดียวนั่นแหม
พระอาจารย์ให้เหล็กเล่าน้ำอยู่บ่เนี่ย
ว่าเลขเล่ากับอาตมาสิซื้อเจ้าของเด้บางที่นี่มันจังได๋ล่ะขั้นแขวซื้อเจ้าของเฮ็ดเจ้าของ
อืม อืม
เห็นบ่ตอนนั้น
มึนแห้งหลาย
ถืออยู่เหรียญได้แสนกว่า
โอ
ที่แหลงคิดว่าเขาสิบ่จ่ายเด้
้ ครับ
ครับ
ว่าพระซื้อร่องหมดนะพระก็ซื้อเหรียญเยอะแยะไปด้วยว่ะ
อ่า
ก็ลองๆเบิ่งกันละ
สิมาผิดหยังผิดเฮาผู้เดียวเนาะ
เนาะ ทุกอย่างเฮาบ่ได้ไปอีหยังเนาะของหมู่นี้เฮาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไป
ครับ
เงินทองได้มาเฮาก็ทำบุญทำทานไปแน่
ครับผม
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ในเล็กน้อยแน่ซั่นล่ะ
อืม ครับ
ทานไปมันบ่แม่น
ครับ
สิเก็บไว้จนมืดตายน่ะคือการทาน นี่คือญาติโยมผู้ใดกันก็ถือจังซี่ก็ได้เงินก็ไปสร้างทานสร้างบุญอาตมาก็ได้บุญไปนำเด้
แม่นครับผม
ได้บุญหยังเพราะว่าเป็นการสื่อสารหมายถึงว่าคนที่ได้มาแล้วคือได้ไปจากอาตมาแล้ว เมื่อได้เลขไปสื่อถือปั๊บอาตมาก็ได้บุญไปนำ
ครับ
ผู้ที่เอาไปถือแล้วก็ อ้าว ดีใจเมื่อดีใจแล้วก็เอาเงินนั้นไปใส่หนี้ใส่สินไปสร้างบุญสร้างทานนี่เป็นการสื่อ
ครับผม
ครับ
ครับ
นี่กันโยมมาทั้งไกลคือกันมื้อนี้ ที่เคยมาครั้งหนึ่งก็ครั้งที่สองก็อยากติดตามอีกเนาะ
แม่นครับผม
ครับแม่นครับ <chuckles>
มันทนกระแส เรียกร้องบ่ไหวครับ
เรียกร้องบ่ไหว
ฝ้าวเถอะฝ้าวเถอะว่าซั่นก็จักเพิ่นฝันจักบ่ <laughs> เฮาก็เสียงมาเด้ <laughs> เอาเป็นจังไดครับงวดวันที่16ตุลานี่ พระอาจารย์นิมิตฝันหรือยังครับ
มันก็ฝันอยู่โยมแต่ว่าอาตมาเป็นหยังอธิษฐานกันอธิษฐานแบบเก่าๆน่ะก็สิมาแต่เก่าๆได้จักเป็นหยังต้องไปเกี่ยวกับบ้านกับสองคน
อืมครับผม
เห็นว่างวดนั้นที่ว่าฝันน่ะก็757ไปเห็นบ้านเลขที่โยมอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
งวดนี้ก็ไปเห็นอยู่ร้อยเอ็ดได้จักว่าเป็นอีหยัง
อ๋อ อ้าวบ่แม่นสิได้กลับ101ซะแล้วบ่ ใกล้ผมไปอีกแล้วนี่
บ่แม่นหมายถึงว่าไปเห็นบ้าน
นั่นแหละ
ขี่รถไปเอ๊ะบ้านนี่มันคือจัง บ้านอีหยังว่าบ้าน ไปมาเขาว่ามันเป็นบ้านนาดได้อาจารย์บ้านนาดบอกห่วย บ้านนาดก็เลย ไปถามเขากันบ้านไหนแท้วะ พอดีก็ มีคนสามคนน่ะ ย่างไปเบิ่งกันก็เป็นแนมจังซี่ล่ะแนมเอียงเขาเนาะว่า เพิ่นเป็นแนมบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ เป็นแนมบ้านเลขที่ เพิ่นว่าบ้านเลขที่แบบนั้นแบบนี้เพิ่นก็มาบอกอาตมานะ
อืม
ว่ามันสิตัวกูบ่น้อว่า
เออ ผู้ไปเบิ่งเนี่ยแม่นไผครับ
โหแล้วเป็นผู้ชาย3คน
อ๋อ
เป็นผู้ชาย3คนได้ซ้ำกัน
ครับ
แต่วันยามไปเบิ่งกันพุ่นนะไปมาบอกว่าบ้านนาดด้วยนะ บ้านเลขที่ตัวนั้นตัวนี้ว่าไปอีกได้แต่นี่เอาอีกละแต่อาตมาบ่ได้เห็นด้วยตาแต่ในความฝันน่ะนะ
ครับผม ครับครับ
แต่มาบอก ผีตัวอีกบ่เนาะแต่ว่ามันก็แปลกอยู่แต่อาตมาอธิษฐานต่อสมเด็จวัดระฆังอย่างไรสิมักฝันเห็นเกี่ยวกับบ้านกับซอง
อืมครับผม
อันนี้เป็นบ้านของซองแถวร้อยเอ็ดเองนะ ทั้งที่บ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนอะไร
อืม
ที่ฝันเห็นนะ
อืม
เป็นยังไงก็สิอยากเห็นละติยังไง
ไม่ตื่นเต้นถ่าอยู่ได้ เห็นบ่เห็นพระอาจารย์จับให้จักเทื่อนะเออโอ้ซองคือเก่าตัวนี้
สิอาตมาต้องลงอักขระนำ
อ๋อครับผม
ซ่องอันเก่า
อืม
แม่นแต่ว่าสิ
นี่
เด้อเอา
เอา
มันเป็น
เอา
เบิ่งชัด
เอาเบิ่งสัดๆตัวไหนเนาะไงตัวเทิงขึ้นแน่ครับโอ้ยอย่าเอาลงขึ้นสูงโพดครับมัน
พร้อมกัน
นี่เนาะสำเนียงพอดีบ่
โอ้ยเอาบ่แม่นครับ คือเก่านั่นแหละครับท่านอาจารย์แต่ว่าเอาขังเทิงนอนลงไปผุนแน่
ไง เออ
เดี๋ยวได้โทษครับ ประมาณ
นี่บ่
ครับ
โอ้เอา
เอาลงไว้อยู่เมืองเก่านั่นแหละครับ
อาจารย์เอาลงอีกครับ
นี่มันสิฟาดไปเห็นหน้าพระอาจารย์
เอายังเห็นหน้าเดี๋ยวเขาสิจำได้
ครับ
เขาสิจำได้
อืม อืม
อ๋อ
รู้อักขระเต็ม
สัตว์นั่ง
สัตว์ครับ
เห็นสัตว์แล้วบ่
ชัดยังชัดยังว่างั้น
หลายกล่องเนาะ
เห็นชัดหรือยัง
เห็นชัดหรือยัง นะเห็นชัดหรือยังถ้ายังไม่ชัดเดี๋ยวพี่บาวที่จะ
ตัว เดี๋ยวให้เพิ่นหันมา
เขียนบางที่เขียนเลยดีกว่า
บ่ท่านได้ถามว่ามันเป็นเลขอีหยังผมยังพระอาจารย์หันกลับขึ้นแน่ เออนะครับเออนี่ ผมบ่ทันฮู้ได้เป็นเลขหยังผมสิเขียนก็บ่กล้าเขียนนี่
3
3หยังครับพระอาจารย์
1
3
นั่น
มันไม่ใช่ทับมันจะไปเขียนทับหรอก
318 อืม
318
ใช่ อันนี้เป็นเลขหนึ่งที่ตรงกลางอ่ะ
ครับ
เห็นสัตว์แล้วเนาะ
เห็นสัตว์แล้วครับ
เอานั่นมานั่นก็ได้นั่น
เดี๋ยวตัวนี้สิส่งให้หมูนำหมูอยู่ทางไกล อ่ะ สรุปให้เด้อพี่น้อง 318 318
มาตามให้แล้ว
ตามให้แล้วครับ
ทุกคนนะครับ อันนี้นะครับของ
ครับ
พระอาจารย์ไร้นามนะครับ
มานี่เอาโยมตัวนี้เอาเด้อ
โอ้ พี่วาคีตัดให้อีก
อ้าว อันนี้โยมตัดให้แล้ว อ้าว
เบิ่งครับ
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของพระอาจารย์ไร้นามเนาะครับผมเนาะ ให้เม็ดเดียวอีหลีเลยครับผมท่านผู้ชม 318 318 เม็ดเดียวหางเดียวเข่งๆ เลย แต่ว่าคันนี้ตั้งแต่สามชุดนั่น ปฏิว่า เอ้า ใส่ว่าเม็ดเดียวคือมีตั้งอีกสามชุด ตัวนั้นคือเพิ่นให้ตัดครับผม ตัดออกจาก 318 เนาะครับผมเนาะ ตัดให้ก็จะเป็น 311 318 81 แล้วก็ 3883 ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม มันบ่แน่ครับผมเนาะ บางครั้งมันก็มาสองตัว แต่บางครั้งตามที่เพิ่นเคยเว้าตอนเพิ่นอยู่อันร้อยเอ็ดครับผม เข้าสามตัวตรงๆ เลยก็มี เอา ไผมาก็ลองแคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับผมเนาะ แอดมินของเฮาก็ไปติดตามไปให้แล้วครับผม ให้ตั้งแต่ต้นวีคต้นงวด ไผมาค่อยจัดเด้อครับผม คัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ พอเที่ยงเองก็ให้แค่เป็นแนวทาง แนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาล ว่าแนวทางของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ไผมาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีครับผม ซื้อ 318 ถืกสามตัวตรงๆ ได้มีเงินมีคำสู่ผู้สู่คน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นของซอยค้าซอยขาย สีผึ้งหนองช้าง แม่บูชาไปแล้วขายของดีดี กลับมาบูชาไปให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลาน ผู้ใดได้ไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลยครับผม
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พอเที่ยงเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา